สวัสดีครับที่นี่นครพนมนะครับ พามาชม แม่น้ำโขงสวยๆน้ำก็ไม่ขึ้นนะครับน้ำปกติ ให้ดูวิวทิวทัศน์ฝั่ง ประเทศลาวนะครับ ภูเขาสวยงามตะการตาจริงๆ วิวทิวทัศน์สวยมีเรือพา ท่องเที่ยวด้วยนะครับ น้ำก็ไม่เยอะ ปีนี้ก็สบาย คนที่มาเที่ยวชมงานประเพณีไหลเรือไฟก็ สบายๆนะครับน้ำไม่เยอะตามที่เขาคาดหวังกัน คาดหวังไว้ว่าน้ำเหนือจะบ่าลงมาแต่ก็ ยังอยู่ในปริมาณที่ รับน้ำได้อีกเยอะนะครับ อันนั้นคือด่านนะครับ อยากให้ดูภูเขาฝั่งโน้นนะครับ สำหรับคน ที่ชอบ adventure ภูเขาสวยๆงามๆนะครับ ยังมี ของป่าของธรรมชาติเยอะแยะนะประเทศลาว ส่วนประเทศลาวก็ มีน้อยกว่าเขาแต่ก็โอเคนะครับ พามาดูบริเวณ ริมฝั่งลำน้ำโขง แม่น้ำโขง ที่เห็นอยู่ริบลับนั่นก็คือพ่น น้ำอยู่นั่นคือ องค์พญา สัตบันนคราชนะครับ ฝั่งลาวเขาก็ทันสมัยเหมือนกันมี เสา สัญญาณ โทรศัพท์ โอเคนะครับ